สวัสดีค่ะวันนี้จะมา สอนทำตัวบอทกอดกัน นะ ต้องใช้ตัวบอท2ตัวนะครับทุกคนตัวบอทคืออะไรตัวบอทคือตัวละครที่อยู่ในเกมนะ เดี๋ยวพี่จะเอาคนนี้ กับ เดี๋ยวขอหาก่อน ขอหาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ้าวไปไหนแล้ววะ ในห้องเรามีไหมไม่มีมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่หาก่อนนะ อยู่ไหนเนี่ยนางเป็นยังไง อ่ะเจอแล้วเจอแล้วอ่ะคนนี้แหละมากี อ่ะ คนนี้เลยนะครับแล้วก็ ไปหาอีกคนหนึ่งเดี๋ยวโทรเรียกมาอ่ะโทร เรียกมานะทุกคนแล้วก็เข้าเมนู Challenge Item Edit Pose Mode NPC Wait ก่อนแล้วก็กดออกเลยเตรียมหน้า Pose Mode ไปเลยนะเข้าเมนู Challenge Item Edit Pose Mode แล้วก็ มาให้ตัวนี้ตามเรามาก่อน ให้ตัวอันดับแรกเข้าเมนู Challenge Item Edit ติ๊กตรงนี้เพื่อจะได้ทะลุตัวกัน อ่ะตัวนี้ก็กด hug กอดแล้วก็ กด talk คุยกด Challenge Edit แล้วก็เลื่อนแล้วก็ motion speed ปรับเป็น0เลยนะครับทุกคน ปรับเป็น0เลยนะมันจะเป็นแบบนี้ กดให้เขาบีดตัวต่อมาก็ทำเหมือนกัน กด talk hug talk Challenge Edit motion speed ปรับเป็น0เลยนะครับ ต่อมา talk ตัวใดตัวหนึ่ง สมมติพี่จะเอาตัวนี้ กด talk talk สิ Challenge Item Edit Pose Mode เลื่อนลงมา ใช้ลูกศรตัวนี้ขยับเข้าไปใกล้ๆกันอย่าลืมติ๊กตรงที่พี่บอกด้วยนะมันจะได้ทะลุกัน ปรับตามใจชอบเลยครับว่าจะต้องขยับซ้ายขยับนู่นขยับนี่ไหม ปรับเลย อันนี้เลยแหละไป ปรับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้พี่เอาแบบนี้นะ ก็ เป็นแบบนี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าสับตะไคร้เนาะ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามการ์ตูนสั้นด้วยนะบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามการ์ตูนสั้นกันด้วยนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงตอนไหน ถ้าใครผ่านมาฝากกดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ อ่ะขอแคปชั่นโปรโมทช่องนิดนึง ถ้าใครเหนื่อยก็ต้องไปพัก แต่ถ้าเหนื่อยมากๆนี่ก็ที่นี่เลย ที่หมู่บ้าน Sakura Mahou มาพักกันได้ อย่าลืม Subscribe กระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ